ครับ ฐานนี้เป็นฐานปิดตาคำทางครับ ครับเบิ้งกวนกันครับแกล้งกันแล้ววันนี้ <laughs> กวนกันนะครับแกล้งกันแล้วเขาเขาพุ่มพุ่มน้ำแล้ว เออ
เดี๋ยวว่ะจะไปเลยปะ
ตกใส่เลยสุกใส่เลยใส่เออเอาเสียกันละ
เลี้ยงงูเลี้ยงงู เลี้ยงงู เอาบักแขะเบียร์ก็ยังเห็นแขะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมกแกดู ก็ยังเห็นเนี่ย
จับ นี่บอกท่านน้อยบอกคน
ไอ้จ่ามันไม่ใส่
มึงอยู่ดิวะ มึงเดี๋ยววะ
ห้องอาห้อง
มึงไหนอ่ะ จับจับจับ
ไอ้ไอ้ไปจ่ายอีนั่น
ย่างไปทั้งคุณ
โอ้มึงได้จับหัวกูวะ
ไปย่างไป บ่มีอย่างดอกไปเลย ห้ามจีบนั่นหรอ ย่างไป
เอาอย่า
เอาดิเอา
จับมือยายไว้ละ
ทำไว้ไปกวนมือทันวาเอ้ย
โคตรแม่งเอ้ย
มันมาเหมือน งูขนาดว่า อย่างเดียว โอ้น้ำนี่ไปเนี่ย
เออที่ไปที่มันที่ไปที่มัน
งูงูงูเกาเงากู ขี่เจียมขี่เจียม เออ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  งูไม่มี
ได้โอกาสมันก็นำมานำมา
ก้มก้มก้มมันติดตามก้ม ก้มก้ม ขานออกมาขานออกมา ขานออกมา เออค่อยๆมามา ก้ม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 ลงแม่บักแหนบก้มลงมันติดตาม
ไปไหน ฮะ
ก้ม
เออมันเต็มหัวเลย
เออไปย่างย่าง ไปไปเปิดตาเปิดตา
ไปเตยล่ะ
ไปไปก้มย่าง